นี่นะคะเขาจะขายหนึ่งกิโลนะคะ ดอลฟินนะคะพันสามร้อยเยน ก็จะเป็นบ้านเป็นชาวสวนนะคะ ก็ ขออนุญาตเขาแล้วนะคะเขาให้ให้ถ่ายนะเดี๋ยวพี่เดินเข้าไปถ่ายแต่คงไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนเนาะ แถวนี้เขาจะปลูก เออเป็นฟาร์มเยอะเลยค่ะเดี๋ยวพี่มาอธิบายเนาะ ขอเก็บเข้าเอ่อไว้ในรถก่อนถือหนักค่ะเขาบอกให้แช่ตู้เย็นนะคะ อันนี้มาถ่ายข้างนอกข้างนอกสวนเขานะคะ มาตรงที่จอดรถเนาะ ที่สวนเขาจะปลูกพันธุ์ดอลฟินนะคะ แล้วก็พันธุ์ลูกสีเขียวนะพันธุ์ลูกสีเขียวจะวายแล้วนะคะเขาบอกนะ อันนี้ถ่ายข้างนอกเนาะแต่ข้างในสวนเอ่อ เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกสวนนะคะว่าเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดประตูเนาะเดี๋ยวพี่เข้าไปถ่ายให้ อันนี้เขาไม่ได้ดูแลนะมั้งอันนี้ปลูกตามมีตามเกิดนะคะตรงนี้ <laughs> มาขอถ่าย ค่ะนี้นะคะบ้านหลังบ้านนี้นะคะ ก็ตรงนี้ มีหลายสวนมากค่ะหลายฟาร์มมากเลย ก็เขาก็จะปลูกกัน เพิ่งเคยเห็นนะคะพี่ก็เพิ่งจะรู้นะอยู่ไม่ไกลจาก บ้านพี่สักเท่าไหร่เนาะ ก็นี่เดินไปเนี่ยค่ะแต่คงไม่ได้เข้าไปใน ในสวนนะคะก็จะถ่ายข้างนอกเนาะเขาก็อนุญาตให้ถ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะต้องเอ่อโทรมาแจ้งก่อนนะว่าจะเข้ามา ชมสวนต้องโทรนัดก่อนค่ะ คนญี่ปุ่นจะไปทำอะไรเราต้องโทรแจ้งเขาก่อนเนาะ อืม นี่นะคะ ฟาร์ม แล้วก็มีตรงนู้นอีกนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายข้างนอกแค่ตรงนี้เนาะเพราะนี่เขาก็ทำเป็น ที่กั้นนะคะไม่งั้นนก เข้ามา โอ้ ดู ติดลูกเหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย อืม นี่นะคะ เป็นตะข่าย ทำโครงเหล็กนะคะเนี่ย เพื่อรับน้ำหนักเนาะ เป็นโครงเหล็กนะคะ โอ้ย ส่วนมากก็จะเป็น เอ่อ เขาปลูก กันเอง อ่า แบบครอบครัวนะคะ คือเราจะมาก็ต้องโทรนัดแจ้งเขาก่อนเนาะ เนี่ยนะคะ ดูลำต้นเขา เหมือนทายาอะไรไว้ก็ไม่รู้เนาะ ที่เคยมาหน้าหนาวแล้วเนาะ อันนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ลูกเขียวมั้งคะเนี่ย นี่นะคะ ลูกเขียว อาจจะมองไม่ชัดนะคะ เพราะมีตะข่ายบางๆ อ่า เปิดอยู่เนาะ ติดอยู่ ค่ะ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้น อืม โอ้ นี่ค่ะ กำลัง กิ่งนี้กำลังสุกเลย ดอลฟินนะคะเนี่ย นี่นะคะ อ๋อ มองไม่ชัด มันมีตะข่ายบังเนาะ เดี๋ยวเสียดายค่ะ เดี๋ยว มีโอกาส ไปอีกสวนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวขอวันหยุดก่อนเนาะ ก็ ถ่ายแค่ได้ด้านนอกนะ เพราะเราไม่ได้โทรจองล่วงหน้านะคะ เมื่อกี้ลุงกับป้าเขาก็กำลังยุ่งเนาะ เราจะบอกให้เข้ามาเปิดสวนให้เราชมก็ไม่ได้ เพราะเราไม่ได้โทรจองนะคะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ เห็นแล้วก็อยากมีเนาะ โอ้นี่ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากค่ะ พันดอลฟิน อันนี้ดอลฟินนะคะ อันนี้น่าจะ สีเขียวแล้วเขา เขาบอกเขาสวนของเขามีปลูกดอลฟินกับพันธุ์สีเขียวนะคะ โหลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ อืม ดูลูกนี้ ก็ได้ถ่ายแต่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้โทรนัดเขาเนาะ เดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวโทรนัดเราจะ ไปอีกสวนหนึ่งนะคะ แถวนี้รู้สึกมีหลายสวนค่ะ <laughs> โอเคนะคะ ไม่ได้โทรนัดก็ได้ถ่ายจากข้างนอกนะคะ ค่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มมะเดื่ออีกอันหนึ่งนะคะ คือ ทุกอย่างต้องโทรมาจองนะ อันนี้พี่ก็เลยถ่ายบริเวณรอบนอกให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนู้นปลูกในเฮาส์นะคะ อันนี้แบบ กลางแจ้งเลยนะ ไม่มี ไม่มีเฮาส์นะคะ เนี่ย เนี่ยอยู่ติดเซเว่นนะคะ ตรงนี้ อันนี้ อันนี้เป็นกลางแจ้งนะคะ ไม่มีหลังคงหลังคา อันนู้นข้างในนั้นทำเป็นเฮาส์อย่างดีเลยนะคะ ก็ น่าจะเป็นดอลฟินนะคะ ดูไปใบใหญ่ อีกอันนึงก็ สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนาะ เป็นใบแฉกๆนะคะ นี่นะคะ ต้องโทรมาจองอ่ะ จะได้ ก็เก็บรูปมาให้ดู แค่นี้ก่อนเนาะ
ดูความฉ่ำนะคะ อืม